สวัสดีครับผมครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องนี่ครับ กระสอบนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ไอ้เจ้ากระสอบเนี่ยที่เขาเล่นๆกันนะครับมันมีมันมีอะไรบ้างนะครับมันมีเกรดไหนบ้างคือกระสอบเนี่ยมันมีเยอะนะครับมีเยอะมากมีหลายป้ายหลายแบบหลายชนิดมากเลยแต่ว่าที่เอามาคร่าวๆก็คือจะมาบอกว่าที่เขาเล่นกันนะครับที่ว่าเราไปเปิดไปคัดกันนะฮะมันก็จะมีกระสอบอยู่สามเกรดนะครับคืออย่างต่างประเทศเนี่ยเขาจะตีเป็นเกรด เอ บี ซี นะครับ เอ บี ซี ก็คืออย่างบ้านเราก็คือเกรด A ก็คือเบอร์หนึ่ง เกรด B ก็คือเบอร์สองเกรด C ก็คือเบอร์สามนั่นเองนะครับแต่ว่าที่นิยมเปิดกันจริงๆเนี่ยก็จะเป็นเป็นเบอร์สองกับเบอร์สามนะครับทีนี้แล้วก็เรามาพูดกันถึงเรื่องเบอร์หนึ่งก่อนละกันนะครับเบอร์หนึ่งเนี่ยคือผ้ามันจะใหม่นะครับมันจะสดนะครับผ้าใหม่สดผ้าสะอาดนะครับส่วนไซส์กับงานอะไรต้องไปลุ้นนะครับแต่ว่าผ้าเนี่ยใหม่ใหม่กว่าเบอร์สองแน่นอนนะครับส่วนหัวหัวกระสอบเนี่ยมันก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่จะเจอนะครับมันก็อาจจะมีนะครับแต่ว่ามากน้อยแค่ไหนก็ต้องอยู่ที่ดวงอยู่ที่การลุ้นอยู่ว่าเออเราจะเอาอันไหนเป็นหัวอันไหนเป็นรองหัวผ้านะครับอันนี้ก็เป็นกระสอบเบอร์หนึ่งนะครับส่วนไอ้เจ้ากระสอบเบอร์สองนะครับนี่ก็นิยมเล่นเหมือนกันนะครับราคาไม่แรงเนาะกระสอบเบอร์สองราคามันจะไม่แรงก็คือมันก็จะมีหัวให้เล่นนะครับส่วนกลางกระสอบหางกระสอบผ้าก็จะสีสดเหมือนกันใหม่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่สดเท่า กระสอบเบอร์หนึ่งนะฮะแต่ก็เอาน้ำสองน้ำสามเนี่ยไปเล่นได้นะครับมันมีอยู่แล้วนะครับมีอยู่แล้วผ้าเสียผ้าเปื้อนนะครับผ้าพื้นมีอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของกระสอบนะครับผมเราต้องเข้าใจกันก่อนนะครับเรื่องการเปิดกระสอบก็เหมือนการเปิดกล่องสุ่มนะฮะมันก็เหมือนกับเราต้องลุ้นน่ะว่าข้างในมีอะไรเหมือนซองซองสุ่มเสื้อที่เราเล่นกันนะครับในไลฟ์สดอะเบอร์นี้ไปลุ้นกันนะเท่านี้เบอร์นี้ไปลุ้นงานอะไรอย่างเงี้ยครับคือทุกกระสอบเนี่ยทุกเกรดนะคือลุ้นหมด ส่วนกระสอบเบอร์สามนะครับเบอร์สามก็มีหัวให้ลุ้นครับมีครับมีมีเพราะว่านิยมเปิดกันนะครับว่าจะหางานเก่างานปีลึกนะครับงานเสื้อวงเนี่ยฮะมีให้ลุ้นแน่นอนแต่อยู่ที่ว่ามันจะไปออกกระสอบไหนนะครับแต่ว่า ทำใจไว้ก่อนส่วนหนึ่งปลายกระสอบอาจจะเป็นผ้าน่วมหน่อยเกรดมันก็จะ drop จากกระสอบเบอร์สองหรือเกรด B ลงมานิดหนึ่งนะครับก็สภาพมันก็จะมีทั้งใช้ได้ทั้งเสียทั้งใช้ไม่ได้นะครับส่วนใหญ่กระสอบเบอร์นี้เนี่ยเขาจะเปิดลุ้นหัวกันนะครับส่วนหางกระสอบอาจจะไม่เอาไปก็ได้หรือบางคนเอาไปทำราคาก็ได้แล้วแต่นะครับว่ากลุ่มลูกค้าของเขาเนี่ยจะ ซื้อเสื้อผ้าเกรดไหนคุณขายเสื้อผ้าแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าความแตกต่างของเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับมันเป็นยังไงนะครับคือหนึ่งกับสองเนี่ย หางเนี่ยไม่น่าจะหนีกันมากหางกระสอบนะครับผ้าสีสดเหมือนกันนะครับผ้าสะอาดนะครับแต่หัวก็ลุ้นลุ้นเหมือนกันครับหนึ่ง สองลุ้นเหมือนกันนะครับ ส่วน สองกับสามเนี่ย เป็นที่นิยมกันนะครับที่เขาเปิดเปิดกันเนี่ยนิยมเปิดเบอร์สองกับเบอร์สามนะครับอย่างจะยกลูกก็ได้เบอร์สองจะยกลูกก็ได้เล่นได้ทั้งลูกอะไรอย่างเงี้ยฮะหาหัวผ้าขายได้หางผ้าขายได้เบอร์สามอาจจะหัวก็ขายได้หางก็ขายได้แต่ราคาอาจจะไม่เท่ากับเบอร์สองเนื่องจากปลายกระสอบเนี่ย หางผ้าเนี่ยมันมันสีอาจจะไม่ได้สดเท่าเบอร์สองนะครับอันนี้คือความต่างกันของกระสอบเบอร์สองกับเบอร์สามแล้วก็ราคาด้วยนะครับอย่างที่บอกไว้เมื่อคลิปก่อนๆว่าราคาก็มีผลต่อกระสอบเหมือนกันราคากระสอบก็มีผลต่อผ้าเหมือนกันนะครับผมอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยที่ร้านผมนะครับก็เป็นกระสอบเบอร์สองนะครับเบอร์สองหมดเลยตอนนี้นะครับสนใจก็แวะเวียนกันเข้ามาได้นะครับติวานนท์สามนะครับแยกยี่สิบเอ็ดนะครับผมร้านเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับยังไงก็แวะมาได้เนาะครับผมมีอะไรก็มาปรึกษากันคุยกันได้ครับผมหรือคอมเมนต์ด้านล่างนะครับว่าอยากให้แนะนำอะไรเข้ามาหรือจะให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรเรียกว่ามาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันดีกว่ายังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับร้านเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับผมหรือว่าช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นนะครับ ไอ จี นะครับ this is a t-shirt นะครับ Facebook Fanpage นะครับเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับครับยังไงฝากติดตาม YouTube Channel ของเสื้อดิครับนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ ครับตอนนี้นะครับที่ร้านเรานะครับก็จะมีกระสอบจำหน่ายด้วยนะครับก็ยกลูกนะครับก็จะเป็นกระสอบนี้นะครับแบบนี้นะฮะ รูปร่างเป็นแบบนี้นะ เป็นกระสอบเบอร์สองนะครับเป็นกระสอบเบอร์สองก็มันก็จะมีหมุนเวียนเข้ามาเรื่อยๆนะครับหมุนเวียนเข้ามามีหลายๆป้ายให้เล่นกันนะครับก็นี่นะครับสามารถซื้อยกลูกก็ได้นะครับมารับหน้าร้านก็ได้นะครับต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งนะครับผมทักเข้ามาคุยกันได้